สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับผมกับซีรีส์ของ Nanatsu no Taizai หรือว่า 7 บาปนั่นเองครับ กับสกู๊ปที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับผมก็เป็นตัวตนที่ค่อนข้างจะสูงส่งแล้วก็ ยิ่งใหญ่แล้วก็ทรงอำนาจมากๆเลยครับ ถือว่าเป็นตัวตนที่ แข็งแกร่งแล้วก็มีอำนาจมากที่สุดคนหนึ่งเลยนะครับในเรื่องของ Nanatsu no Taizai ตัวตนนั้นก็คือไซโกชิน มหาเทพสูงสุดครับ
最高神様。
こうしてまみえるのは初めてですね。七つの大罪。
มหาเทพสูงสุดหรือว่าเทพสูงสุดเนี่ยเป็นผู้ปกครองแล้วก็เป็นผู้สร้าง เผ่าเทพธิดาขึ้นมานั่นเอง แล้วก็เป็นบรรพบุรุษสูงสุดเนี่ยของเผ่าสวรรค์ด้วย และมหาเทพสูงสุดเนี่ยก็เป็นคนมอบพรนะครับผมให้กับอัครเทวทูตทั้งสี่ และเธอเนี่ยก็เป็นแม่ของ Elizabeth ด้วยนะครับ ถ้าเราพูดถึงประวัติศาสตร์ของมหาเทพสูงสุดแล้วเนี่ย เทพสูงสุดนะครับผมถูกสร้างขึ้นโดยความโกลาหล พร้อมด้วยกับราชาปีศาจแล้วก็ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ โดยราชาปีศาจแล้วก็มหาเทพสูงสุดเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาครับผมเพื่อต่อต้านซึ่งกันและกันโดยเฉพาะเลย เหมือนกับว่าทั้งสองเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาครับผมโดยมีการตั้งค่าว่าทั้งสองเผ่าเนี่ยหรือว่าทั้งสองคนเนี่ยจะต้องห้ำหั่นกันนะครับผมไม่มีทางลงรอยกันได้ เมื่อความโกลาหลนะครับผมสร้างเทพสูงสุดขึ้นมาแล้วเนี่ย ตรงเทพสูงสุดเนี่ยก็ได้สร้างอาณาจักรสวรรค์แล้วก็สร้างเผ่าเทพธิดาขึ้นมานั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อความโกลาหลนะครับผมได้สร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยที่มีความใกล้เคียงที่สุดแล้วก็ความโกลาหลเนี่ยชื่นชอบมนุษย์มากเป็นพิเศษเนี่ย ทั้งมหาเทพสูงสุดแล้วก็ราชาปีศาจเนี่ยต่างก็เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาแล้วก็ความวิตกกังวลครับ โดยว่าเขากลัวว่าความรักที่ความโกลาหลเนี่ยจะมีให้กับเผ่าพันธุ์ของพวกเขาเนี่ยมันจะน้อยลงหรือว่าถูกขโมยไปนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเทพเจ้าทั้งสองนะครับจึงรวมตัวกันเนี่ยเพื่อปิดผนึกความโกลาหลออกไป และมันทำให้พวกเขาเนี่ยได้กลายเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกนั่นเองครับ พอไม่มีความโกลาหลนะครับผมเทพสูงสุดเนี่ยก็ได้กลายเป็นเจ้าผู้ปกครองสวรรค์นะครับ และเธอเนี่ยก็ได้ปกครองดินแดนแล้วก็ปกครองเผ่าพันธุ์เนี่ยที่เธอได้สร้างขึ้นมา และในภายหลังนะครับผมตัวของเทพสูงสุดเนี่ยก็ได้สร้างพรขึ้นมาครับผมจากพลังของเธอ เพื่อมอบให้กับเทพธิดาที่แข็งแกร่งที่สุดทั้งสี่แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาเนี่ยว่าจะจงรักภักดีต่อเธอ ซึ่งก่อเกิดเป็นอัครเทวทูตทั้งสี่นั่นเองครับ และตัวของเทพสูงสุดนะครับผมก็มีลูกสาวคนหนึ่งนะครับผมก็คือ Elizabeth ซึ่งตัวของ Elizabeth เนี่ยสืบทอดอำนาจของเทพสูงสุดส่วนหนึ่งครับแล้วก็มีความทัดเทียมหรือว่าเหนือกว่านะครับผมกับอัครเทวทูต ด้วยความที่ตัวตนระดับเทพเจ้าเนี่ยพวกเขาถูกสร้างขึ้นมานะครับผมโดยมีการเซตค่าไว้ว่าต้องเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน ทำให้กองทัพของเทพสูงสุดนะครับผมปะทะกับกองทัพของจอมมารอย่างต่อเนื่องเลย แต่ว่ากองกำลังของทั้งสองนะครับผมมีพลังที่ทัดเทียมกันครับผม ทั้งเรื่องของพลังเรื่องของอำนาจเรื่องของความสามารถต่างๆนานาเนี่ยมีความทัดเทียมกันมากเกินไป มันจึงมีการสร้างสิ่งที่เรียกว่าสนธิสัญญาที่เปราะบางขึ้นมานะครับ โดยสนธิสัญญานี้นะครับผมมันเปราะบางแบบเปราะบางมากๆจะถูกทำลายตอนไหนก็ไม่รู้นะครับผมมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าสนธิสัญญาเปราะบางนั่นแหละ เปราะบางไม่เปราะบางเนี่ยก็ยังเช่นการทรยศของ Meliodas นะครับผมทำให้สงครามศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งเลยนี่นะครับผมคือความเปราะบางของมัน ก็บทบาทของเทพสูงสุดนะครับผมก็มีไม่ค่อยจะมากสักเท่าไหร่ เด่นๆเนี่ยก็จะมีไม่กี่เหตุการณ์ครับเหตุการณ์แรกเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์เมื่อ สามพัน ปีที่แล้วครับ ในช่วงเวลานั้นครับผมมีข่าวคราวเนี่ยของเด็กสาวมหัศจรรย์ครับผมจากเบลาลูอิน ผู้ครอบครองเวทมนต์นะครับผม Infinity ด้วยข่าวของเด็กสาวคนนี้นะครับผมในไม่ช้าเนี่ยก็แพร่กระจายไปนะครับผมทั้งอาณาจักรสวรรค์และก็อาณาจักรปีศาจ ส่งผลทำให้เทพสูงสุดนะครับผมพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมเด็กสาวเนี่ยให้เข้าร่วมกับกองทัพของเขาแล้วก็เข้าร่วมกับกลุ่มของเทพธิดานั่นเองเพื่อที่เด็กสาวคนนี้นะครับผมจะมาเป็นกำลังเนี่ยในการเอาชนะเผ่าปีศาจ แต่ในเวลานั้นนะครับผมตัวของราชาปีศาจเนี่ยก็ทำเหมือนเหมือนกันทำเช่นเดียวกันเลยนะครับผม แต่ว่าเด็กสาวคนนั้นนะครับผมก็บอกกับเทพทั้งสองนะครับผมว่าเธอเนี่ยจะทำตามหรือว่าตกลงเนี่ยกับผู้ที่ให้ของขวัญที่ดีที่สุดแก่เธอ ในช่วงเวลานั้นนะครับผมทั้งราชาปีศาจแล้วก็เทพสูงสุดเนี่ยต่างได้มอบของขวัญที่แบบสุดยอดมากๆให้กับเธอ โดยของขวัญที่เทพสูงสุดมอบให้กับเด็กสาวคนนี้นะครับผมก็คือพลังที่สามารถต่อต้านคำสาปแล้วก็ต่อต้านความมืดได้ รวมถึงสามารถต่อต้านบัญญัติของราชาปีศาจได้อีกด้วย ก็เป็นของขวัญที่ค่อนข้างจะ โอ พี มากๆเลยนะครับผมฝั่งปีศาจเนี่ยก็มีอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่านะครับผมตัวของเด็กสาวคนนี้นะครับผมก็หลอกเทพเจ้าทั้งสองครับ โดยที่เธอเนี่ยรับพรจากทั้งสองคนเลยนะครับผมจากทั้งราชาปีศาจแล้วก็เทพสูงสุด ในช่วงเวลานั้นครับผมทั้งราชาปีศาจแล้วก็เทพสูงสุดเนี่ยต่างเต็มไปด้วยความโกรธแค้นครับผม แล้วก็พวกเขาทั้งสองเนี่ยก็ได้ทำลายบิเลโลอินนะครับผมให้สิ้นซากไปเลยนะครับ โดยการทำลายของเทพเจ้าทั้งสองนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นการเสกไฟเผาเสกสายฟ้าปล่อยหมอกพิษทำลายล้างบิลาลูอินแล้วก็ผู้ที่อยู่อาศัยในนั้นเนี่ยให้หมดสิ้นไปเลยนะครับ นี่เป็นบทบาทที่หนึ่งนะครับผมของเทพสูงสุดนะครับในการแสดงแสงยานุภาพนะครับผมว่าถ้ามาลองดีกับเทพสูงสุดหรือว่าตัวตนระดับเทพเจ้าเนี่ยจะเป็นยังไง ในเหตุการณ์ที่สองนะครับผมก็เป็นในช่วง สามพัน ปีที่แล้วเหมือนกัน จะเป็นช่วง สองถึงสาม วันสุดท้ายนะครับผมของสงครามศักดิ์สิทธิ์ โดยตัวของเทพสูงสุดแล้วก็จอมมารเนี่ยได้หมดความอดทนนะครับผมต่อลูกของพวกเขาที่ฝ่าฝืนกฎของเผ่าเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่างเช่นตัวของ Elizabeth เนี่ยก็ได้ไปช่วยบัญญัติสิบประการคนอื่นๆนะครับ แล้วก็อย่างเช่น Meliodas เนี่ยก็หักหลังเผ่าปีศาจแล้วก็มาร่วมมือกับเหล่าเทพธิดา ด้วยความที่เทพเจ้าทั้งสองนะครับผมค่อนข้างเหลืออดกับลูกของพวกเขาเนี่ย เทพทั้งสองเนี่ยก็ได้ฆ่าลูกของพวกเขาแล้วก็สาปแช่งพวกเขาเนี่ยไปชั่วนิรันดร์อย่างง่ายดายเลย โดยตัวของเทพสูงสุดนะครับผมได้สาปแช่ง Meliodas นะครับผมด้วยความเป็นอมตะเป็นการลงโทษ แล้วก็จะชุบชีวิตทุกครั้งนะครับผมที่เขาได้ตายไป และในทุกๆครั้งนะครับผมที่เขาฟื้นขึ้นมาจากความตายเนี่ย เขาเนี่ยก็จะโดนอารมณ์ของราชาปีศาจเนี่ยกัดกินมากขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าตัวของ Meliodas เนี่ยจะกลับมาเป็นปีศาจที่กระหายเลือดอย่างที่เขาเคยเป็น นี่ก็เป็นคำสาปนะครับผมที่เทพสูงสุดเนี่ยได้มีการร่ายไว้นั่นเองครับ ภายหลังเนี่ยกลุ่มเทพธิดานะครับผมเขาก็ใช้โลงศพแห่งความมืดนิรันดร์เนี่ยปิดผนึกเผ่าปีศาจ แล้วก็ในช่วงเวลานั้นนะครับผมเทพสูงสุดเนี่ยก็ถูกปิดผนึกออกไปเหมือนเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมตัวเทพสูงสุดเนี่ยก็ได้เฝ้าสังเกตทุกๆอย่างนะครับผมตลอด สามพัน ปีข้างหน้า ผ่านสายตาของ Elizabeth นะครับผมที่กลับชาติมาเกิดทุกๆครั้ง ตัวเทพสูงสุดเนี่ยรับรู้ทุกๆอย่างเลยนะครับผมรับรู้ทุกเหตุการณ์ผ่านดวงตาของ Elizabeth เลย นี่ก็เป็นบทบาทที่สองนะครับผมของมหาเทพสูงสุด แล้วก็จะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับผมที่เราจะสามารถเห็นเทพสูงสุดได้เนี่ยก็จะเป็น เหตุการณ์ในช่วงภาคท้ายๆภาค The Movie นั่นเองครับ โดยในตอนนั้นเนี่ยเทพสูงสุดนะครับผมปรากฏตัวท่ามกลางการต่อสู้ของอาณาจักรเลียวเนส ตอนนั้นเนี่ยตัวของเทพสูงสุดเนี่ยถูกถามเกี่ยวกับแรงจูงใจของเธอ ตัวเทพสูงสุดเนี่ยก็กล่าวว่าสงครามศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ควรยุติลง ตัวเทพสูงสุดเนี่ยอ้างว่าความขัดแย้งชั่วนิรันดร์เนี่ยของกลุ่มปีศาจแล้วก็เทพธิดาเนี่ย มันเป็นสงครามศักดิ์สิทธิ์ที่จำเป็นต่อการรักษาสมดุลของโลก ในช่วงเวลานั้นเนี่ยตัวของเทพสูงสุดเนี่ยโดนตั้งคำถามมากมายเลยนะครับผมจากทั้ง Elizabeth แล้วก็จาก Meliodas แต่ว่าตัวของเทพสูงสุดเนี่ยก็กล่าวว่าสิ่งมีชีวิตที่ด้อยกว่าเนี่ยไม่สามารถมีความเห็นเกี่ยวกับความตั้งใจของพระเจ้าได้ ในช่วงเวลานั้นนะครับผมตัวเทพสูงสุดเนี่ยเธอเนี่ยก็ต้องการนะครับผมที่จะก่อสงครามศักดิ์สิทธิ์ให้เริ่มต้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่านะครับผมความทะเยอทะยานของเทพสูงสุดเนี่ยก็ไม่เป็นการสำเร็จนะครับผมเพราะว่าเธอเนี่ยโดน Meliodas แล้วก็เซลดิสเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันนะครับผมในการจัดการเธอลงไปได้ นี่ก็เป็นบทบาทนะครับผมของเทพสูงสุดในอนิเมะเนี่ยเท่าที่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับผมเท่าที่จะนึกออกแล้วนะครับ ก็ถ้าหากเราพูดถึงรูปร่างของเทพสูงสุดแล้วนะครับ เทพสูงสุดเนี่ยจะปรากฏตัวนะครับผมเป็นหญิงสาวร่างผอม ที่มีรูปร่างเนี่ยโค้งมนแล้วก็โค้งเว้าเลยทีเดียว ตัวเธอเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบปีครับผมแล้วก็ร่างกายของเธอเนี่ยจะใหญ่กว่ายักษ์ใดๆเลย ยักษ์แต่ละตัวเนี่ยไม่สามารถเทียบเคียงได้กับเทพสูงสุดนะครับเทพสูงสุดเนี่ยมีความใหญ่โตมโหฬารมากๆตัวเธอเนี่ยจะมีผิวสีซีดครับผมแล้วก็มีผมยาวสีขาว แต่ใบหน้าของเธอเนี่ยมีความสว่างไสวมากเกินไปนะครับผมจนมองไม่เห็นใบหน้าเลย แต่เราจะสามารถสังเกตริมฝีปากสีฟ้าของเธอได้นะครับผมแล้วก็สังเกตได้ว่าเธอเนี่ยจะมีดวงตาสีเดียวกับลูกสาวของเธอเลย โดยชุดที่เธอสวมใส่นะครับผมก็จะเป็นชุดสีขาวครับผมที่มีสัญลักษณ์กากบาทอยู่ตรงกลาง มีถุงมือสีเงินนะครับผมบนมือของเธอ และมันก็จะมีรัศมีแห่งแสงนะครับผมอยู่บนมือของเธอด้วย แต่มีสิ่งหนึ่งนะครับผมที่เราพอสังเกตได้ก็คือ เห็นได้ชัดว่าเธอเนี่ยจะมีใบหน้านะครับผมของหญิงสาวเนี่ยที่โตเต็มที่นั่นเอง ในเรื่องของบุคลิกภาพของมหาเทพสูงสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีความคล้ายคลึงกับราชาปีศาจเลย ตัวของมหาเทพสูงสุดเนี่ยทุ่มเทอย่างเต็มที่นะครับผมให้กลุ่มเทพธิดา หรือว่าเผ่าเทพธิดานั่นแหละ และเธอเนี่ยก็เต็มใจนะครับผมที่จะลงโทษกับคนที่แหกกฎหรือว่าฝ่าฝืนกฎของเธอ เนื่องจากสถานะของการปกครองของเธอนะครับผมที่เธอเนี่ยเป็นเทพเจ้าสูงสุดเป็นมหาเทพสูงสุดเนี่ย ตัวของเธอนะครับผมเกลียดการถูกหลอกครับ อย่างเช่นตอนที่เธอเนี่ยถูกหลอกโดยบิลาลูอินเนาะตัวเธอเนี่ยก็ฆ่าล้างเผ่าบิลาลูอินเนี่ยให้หายออกไปเลย ก็ถึงแม้ว่าเทพสูงสุดนะครับผมจะเป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็รักษากฎแล้วก็ยืนหยัดกับกฎของตนเองไปอย่างมากเนี่ย อย่างไรก็ตามนะครับผมเราก็สังเกตได้ว่าตัวเธอเนี่ยไม่ได้ลงโทษ Elizabeth ทันทีนะครับผมแม้จะอยู่กับ Meliodas อยู่แล้ว ตัวของมหาเทพสูงสุดเนี่ยเต็มใจครับผมที่จะอดทนต่อความสัมพันธ์ของทั้งคู่ อดทนต่อความสัมพันธ์ระหว่าง Elizabeth และก็ Meliodas เนาะ ตัวเธอเนี่ยไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่หรอกแต่ว่าตราบเท่าที่ Meliodas เนี่ยยังเป็นพันธมิตรต่อเผ่าเทพธิดาเนี่ย ตัวเธอเนี่ยก็จะอะลุ่มอล่วยให้บ้าง แม้ว่าตัวของมหาเทพสูงสุดเนี่ยจะมีความเข้มงวดในการตัดสินใจแล้วก็ในเรื่องของการปกครอง แล้วก็ในเรื่องของกฎด้วย แต่ว่านะครับผมเธอเนี่ยก็เต็มใจนะครับผมที่จะให้อภัยแก่ลูกสาวของเธอ ถ้าหากลูกสาวของเธอเนี่ยทำการไถ่โทษทำการปฏิบัติตามกฎอีกครั้งหนึ่งทำการไถ่โทษความผิดทุกๆอย่างเนี่ยตัวของมหาเทพสูงสุดเนี่ยก็เต็มใจนะครับผมที่จะให้อภัยลูกสาวของเธอได้ ในภาค Curse of Light นะครับผมเผยเห็นว่ามหาเทพสูงสุดเนี่ยเป็นคนที่กระทำการหลอกลวงมากๆแล้วก็หลอกลวงคนอื่นมาอย่างมากเลย ก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำไปเนี่ยเธอเนี่ยทำเพื่อดำเนินการสงครามศักดิ์สิทธิ์ต่อไป โดยตัวของมหาเทพสูงสุดแล้วก็ราชาปีศาจเนี่ยมองว่าสงครามศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นเกมเสมอ และมันก็น่าแปลกนะครับผมที่เธอรู้สึกว่าสงครามศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ควรยุติลง แล้วก็ปรารถนานะครับผมที่จะเริ่มต้นสงครามศักดิ์สิทธิ์ใหม่อีกครั้งโดยแซงว่านะครับทำเพื่อเป็นการรักษาสมดุลของโลก และตัวของมหาเทพสูงสุดเนี่ยก็ยังทำการอะไรต่างๆเลยโดยที่ไม่ลังเลแล้วก็ไม่สำนึกผิดด้วย และเธอเนี่ยก็ประณามนะครับผมผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับเธออีกต่างหาก เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายของเธอนะครับเธอเนี่ยสามารถโจมตีหรือว่าฆ่ากระทั่งคนที่อยู่ในเผ่าพันธุ์ของเธอได้หรือแม้กระทั่งฆ่าลูกสาวของเธอเนี่ยเธอก็สามารถทำได้นะครับ ก็นั่นแหละครับผมเพื่อที่จะดำเนินเกมต่อไปเนี่ยถึงไม่ต้องทำชั่วเท่าไหร่ถึงไม่ต้องโกหกเท่าไหร่เนี่ย ระดับเทพเจ้าเนี่ยเขาก็สามารถทำได้นะครับ ต่อไปเราเรามาดูพลังและความสามารถของมหาเทพสูงสุดกันครับ พลังของมหาเทพสูงสุดเนี่ยในฐานะที่เธอเนี่ยเป็นผู้สร้างแล้วก็เป็นผู้ปกครองเผ่าเทพธิดาเนี่ยตัวของมหาเทพสูงสุดนั้นทรงพลังอย่างน่าสะพรึงกลัวมากๆเป็นเทพธิดาที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยข้อพิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งอันยิ่งใหญ่ของเธอเนี่ยก็คือปีกครับ ตัวมหาเทพสูงสุดเนี่ยมีทั้งหมดสิบปีก ซึ่งการที่เธอเนี่ยมีทั้งหมดสิบปีกเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่าเธอนั้นนะครับผมเหนือกว่าเทพธิดาคนอื่นๆอย่างมากเลย แล้วก็เหนือกว่าเทพทุกๆคนเนี่ยรวมกันซะอีกครับ ในตอนที่มาเอลเนี่ยมีปีกทั้งหมดหกปีเนี่ยก็ทรงพลังมากๆอยู่แล้ว และลองคิดสภาพนะครับผมว่ามหาเทพสูงสุดเนี่ยมีทั้งหมดสิบปีก และปีกเนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆ ดังนั้นเนี่ยพลังเนี่ยก็ต้องเหนือชั้นกว่ามากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตามคำบอกเล่าของ Meliodas นะครับผม Meliodas เนี่ยบอกว่ามหาเทพสูงสุดเนี่ยเป็นคนเดียวนะครับผมที่มีอำนาจเทียบเท่ากับจอมมารหรือว่าราชาปีศาจ ตามที่ Meliodas ได้กล่าวไว้นะครับผมว่ามีเพียงแค่มหาเทพสูงสุดว่าราชาปีศาจ หรือผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่านั้นนะครับผมถึงจะสามารถยกเลิกคำสาปและลบล้างคำสาประหว่างเขากับ Elizabeth ได้ ซึ่งมันก็เป็นข้อพิสูจน์เพิ่มเติมนะครับผมถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของมหาเทพสูงสุด ก็โดยปกติแล้วนะครับผมพวกตัวตนระดับพระเจ้าเนี่ยอย่างเช่นราชาปีศาจหรือว่ามหาเทพสูงสุดเนี่ย พวกเขาเนี่ยไม่ค่อยได้ต่อสู้กันหรอกครับ แต่ว่าพลังของพวกเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะน่าสะพรึงกลัวมากๆ ถ้าพวกเขาเหล่านี้นะครับผมได้ใช้พลังในการต่อสู้เนี่ยต้องว่า สามารถฆ่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยได้อย่างง่ายดายมากๆเลย อย่างเช่นในช่วงของสงครามศักดิ์สิทธิ์นะครับผมตัวของ Meliodas เนี่ยอ้างว่าเขาเนี่ยไม่มีอำนาจมากพอนะครับผมที่ต่อสู้กับแม่ของ Elizabeth นั่นเอง แต่ถึงแม้ว่ามหาเทพสูงสุดเนี่ยจะมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากแล้วก็มีความแข็งแกร่งอย่างมากเนี่ยแต่พลังของเธอนะครับผมยังไม่สมบูรณ์แบบ ไม่สามารถทัดเทียมได้กับผู้สร้างของเธออย่างความโกลาหลได้ ตัวของมหาเทพสูงสุดเนี่ยต้องรวมพลังกับราชาปีศาจเลยนะครับผมถึงจะมีพลังเนี่ยที่ทัดเทียมกับความโกลาหลได้ถึงจะสามารถปิดผนึกผู้สร้างของเขาออกไปได้ ซึ่งก็แสดงให้เห็นนะครับผมว่าถึงแม้ตัวตนระดับพระเจ้าสูงสุดเนี่ยอย่างมหาเทพสูงสุดหรือว่าราชาปีศาจเนี่ย ก็ยังไม่ใช่ที่สุดของอำนาจก็ยังไม่ใช่ที่สุดของพลังนะครับผม ความโกลาหลหรือว่าผู้สร้างตัวตนระดับพระเจ้าเนี่ยมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีพลังมากกว่าอย่างมากเลยครับ ต่อไปเรามาดูความสามารถต่างๆนะครับผมของมหาเทพสูงสุดกัน ความสามารถที่หนึ่งครับผมอาร์คครับ อาร์คเนี่ยก็เป็นความสามารถต้นฉบับนะครับผมในการสร้างอนูแสงสว่างในการโจมตีแล้วก็ขับไล่ความมืด ความสามารถที่สองครับผมก็คือ Unknown Power ครับ โดยมหาเทพสูงสุดเนี่ยมีพลังเวทมนต์นะครับผมที่ทำให้เธอเนี่ยคงกระพันที่สามารถทนต่อการโจมตีทางกายภาพได้ ก็เป็นพลังนะครับผมในรูปแบบที่ตรงกันข้ามกับพลังของราชาปีศาจเนาะ ราชาปีศาจเนี่ยเป็นความสามารถที่ต่อต้านเวทมนต์ส่วนมหาเทพสูงสุดเนี่ยเป็นความสามารถที่ต่อต้านกายภาพ ความสามารถที่สามครับผม Bliss and Blaze Bliss and Blaze นะครับผมหรือว่าลมหายใจแห่งพรเนี่ยก็เป็นความสามารถนะครับผมในการล้างสมองล้างสมองเป้าหมายเนี่ยให้เป็นผู้คลั่งไคล้ศาสนาคลั่งไคล้ต่อเทพธิดานั่นเองครับ และผู้ที่คลั่งไคล้เหล่านั้นเนี่ยก็จะต่อสู้จนตัวตายไม่คำนึงถึงอาการบาดเจ็บต่อสู้จนกว่าพวกเขาจะตายเลยทีเดียวครับ ความสามารถที่สี่ครับผมชินไลหรือว่าสายฟ้าแห่งเทพ โดยความสามารถนี้นะครับผมจะทำให้มหาเทพสูงสุดเนี่ยเสกสายฟ้าฟาดนะครับผมอย่างหนักเนี่ยล่มมาจากฟากฟ้าได้ โดยพลังของสายฟ้านี้นะครับผมแม้แต่โพเรนการ์เด้นเนี่ยของชาสติสฟอร์เนี่ยก็ยากที่จะต้านทาน หรือแม้กระทั่งความสามารถไบเดนรูทของค้อนสงครามกีเดียนนะครับผมก็ยากที่จะหยุดได้อย่างสมบูรณ์ ความสามารถที่ห้าครับผม Divine Power of Ten Wing พลังศักดิ์สิทธิ์ของสิบปี โดยตัวของมหาเทพสูงสุดเนี่ยสามารถดูดซับพลังที่คล้ายคลึงกับพลังของเธอได้ อย่างเช่นในตอนที่คิงนะครับผมใช้ความสามารถ Sunflower เนี่ยโจมตีใส่มหาเทพสูงสุดนะครับ ตัวของมหาเทพสูงสุดเนี่ยสามารถดูดซับการโจมตีได้อย่างง่ายดายเพราะว่าพลังของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันคล้ายคลึงกับพลังของเธอนั่นเองครับ ความสามารถที่หกครับผม Grace ด้วยความสามารถนี้นะครับผมมหาเทพสูงสุดเนี่ยสามารถเพิ่มพลังให้กับผู้ที่เธอเห็นว่าเหมาะสมได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมมหาเทพสูงสุดเนี่ยไม่สามารถให้พลังนี้แก่มนุษย์ได้เพราะว่าร่างกายของมนุษย์เนี่ยจะฉีกออกเป็นชิ้นๆเลยนะครับผมทันทีที่ได้รับพลัง ความสามารถที่เจ็ดครับผม Dark Curse Immortality มีความสามารถนี้นะครับผมจะเป็นในเรื่องของภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานเองครับ โดยตัวของมหาเทพสูงสุดเนี่ยสามารถต้านทานคำสาปทุกประเภทได้หรือแม้กระทั่งบัญญัติของราชาปีศาจนะครับผมก็ไม่สามารถใช้กับมหาเทพสูงสุดได้ ความสามารถที่แปดครับผม Curse คำสาปนั่นเอง ตัวของมหาเทพสูงสุดนะครับผมมีความชำนาญเป็นพิเศษเลยนะครับในการใช้คำสาป ตัวของเธอเนี่ยสามารถร่ายคำสาปนะครับผมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและก็มีความทรงพลังอย่างมากออกมาได้ และคำสาปที่มหาเทพสูงสุดเป็นคนใช้นะครับผมก็มีความทนทานอย่างมากเลย โดยคำสาปของมหาเทพสูงสุดนะครับผมก็คือ Immortality ความเป็นอมตะนั่นเอง โดยความสามารถนี้นะครับผมก็ตรงตามความหมายของมันเลยก็คือชีวิตนิรันดร์นั่นเอง โดยเป็นคำสาปนะครับผมที่สามารถชุบชีวิตเหยื่อเนี่ยโดยไม่มีความล้มเหลวไม่คำนึงถึงวิธีการตาย รวมถึงการฆ่าตัวตายหรือว่าการถูกฆ่าเนี่ยก็สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ ไม่ว่าคนคนนั้นนะครับผมจะตายกี่ครั้งก็ตามเนี่ยก็สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ นอกจากนี้นะครับผมคำสาปนี้เนี่ยยังป้องกันไม่ให้เหยื่อนะครับผมเสียชีวิตด้วยวัยชราอีกต่างหาก แต่ว่านะครับผมเพื่อแลกกับการฟื้นคืนชีพจำนวนนับไม่ถ้วนเนี่ย อารมณ์ของเหยื่อนะครับผมจะค่อยๆหายไป จะค่อยๆโดนกัดกินไปเรื่อยๆนั่นเองครับ โดยคนที่โดนคำสาปนี้นะครับผมก็คือตัวของ Meliodas นั่นเอง ตัวของ Meliodas นะครับผมก็มีชีวิตอยู่ที่ไม่แก่ไม่ตายนั่นเองครับ ถึงแม้จะตายเนี่ยก็ต้องโดนคำสาปในการชุบชีวิตขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งอยู่ดี และเมื่อตัวของ Meliodas นะครับผมฟื้นคืนชีพขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยอารมณ์ของเขานะครับผมก็จะกลับไปเป็นปีศาจที่โหดร้ายโหดเหี้ยมกระหายเลือดเหมือนเดิม มันก็แล้วแต่มุมมองนะครับผมว่าจะมองความสามารถนี้เนี่ยเป็นคำสาปหรือเปล่า ถ้าหากเป็นคนที่ต้องการความเป็นนิรันดร์เนี่ยมันก็เป็นพลังที่โกงมากๆเลยแหละ แต่ว่าถ้าหากเป็นคนที่โดนเองเนี่ยต้องมีชีวิตอยู่ยืนยาวแล้วก็แบบไม่แก่ไม่ตายสักทีเนี่ยมันก็เป็นคำสาปที่โหดร้ายมากๆเหมือนเหมือนกัน โดยการที่จะลบล้างคำสาปนี้ออกไปนะครับผมมีเพียงแค่วิธีเดียวครับผมก็คือต้องมีพลังเทียบเท่ากับราชาปีศาจหรือว่ามีพลังเทียบเท่ากับมหาเทพสูงสุดนะครับผมถึงจะสามารถลบล้างคำสาปออกไปได้ ต่อไปก็จะเป็นความสามารถที่ เก้า ครับผมไฟหรือว่าการบินนั่นเอง ในฐานะที่มหาเทพสูงสุดนะครับผมเธอเนี่ยมีปีกเนาะ และเธอเนี่ยก็มีปีกทั้งหมด สิบ ปีกเลยทีเดียวทำให้เธอเนี่ยสามารถบินได้อยู่แล้วนะครับ ความสามารถที่ สิบ นะครับผมก็คือ Power of Creation ครับ พลังแห่งการสรรสร้าง โดยตัวของมหาเทพสูงสุดเนี่ยสามารถสร้างมิติของเธอเองที่แยกออกมาจากโลกหลักแล้วก็อาณาจักรสวรรค์ได้ครับ ก็มันเปรียบเสมือนกับการสร้างโลกส่วนตัวนะครับผมในพื้นที่ที่แยกออกไป ต่อไปก็จะเป็นความสามารถสุดท้ายนะครับผมก็คือ Vision ครับผมหรือว่านิมิต โดยตัวของมหาเทพสูงสุดเนี่ยเธออ้างว่าเธอเนี่ยสามารถมองเห็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับผ่านสายตาของ Elizabeth ตัวเธอเนี่ยสามารถเห็นทุกๆอย่างนะครับผมผ่านช่วงเวลา สามพัน ปีมานั่นเองครับ นี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับผมของมหาเทพสูงสุดต้องว่า แต่ละความสามารถเนี่ยค่อนข้างที่โกงมากๆเลย ทั้งเรื่องการโจมตีการป้องกันคำสาปพรต่างๆนานา โคตรจะโกงเลยนะครับผมก็สมแล้วนะครับผมกับการที่เธอเนี่ยเป็นตัวตนระดับเทพเจ้านั่นเองครับ ต่อไปเรามาดูความสัมพันธ์ของมหาเทพสูงสุดนะครับผมกับตัวละครตัวอื่นๆกัน ตัวละครตัวที่หนึ่งนะครับผมก็คือ Elizabeth ครับ Elizabeth เนี่ยเป็นลูกสาวของมหาเทพสูงสุด ตัวของ Elizabeth เนี่ยสืบทอดพลังส่วนหนึ่งของมหาเทพสูงสุดมาครับ อย่างไรก็ตามนะครับผมความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นค่อนข้างที่จะเข้มงวดครับผม ไร้ความรักไร้ความรู้สึกเลยก็ว่าได้ เนื่องจากมหาเทพสูงสุดนะครับผมให้กำเนิด Elizabeth เนี่ยเพียงเพื่อที่จะให้ Elizabeth เนี่ย สืบทอดบัลลังก์นะครับผมของอาณาจักรสวรรค์ โดยตัวของมหาเทพสูงสุดเนี่ยไม่ได้คิดถึงความสุขของลูก ไม่ได้คิดถึงความต้องการของลูกเลยนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเติมเต็มความต้องการของตัวเองแค่นั้น นี่ก็เป็นความสัมพันธ์แม่ลูกนะครับผมระหว่าง Elizabeth กับมหาเทพสูงสุด ความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่สองนะครับผมก็คือ Demon King ครับผมราชาปีศาจ ความสัมพันธ์ระหว่างมหาเทพสูงสุดเนี่ยกับราชาปีศาจนะครับผมต้องว่าเป็นความสัมพันธ์ในขั้วตรงข้ามกัน เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน เป็นศัตรูกันนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าหากทำเพื่อสงครามศักดิ์สิทธิ์แล้วแล้วก็พวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็เต็มใจที่จะร่วมมือกันนะครับ เพื่อเห็นแก่สงครามศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องดำเนินต่อไป โดยพวกเขาทั้งคู่นะครับผมคิดว่าสงครามศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องดำเนินต่อไป มันจำเป็นต่อบทบาทของพวกเขานะครับผมในการรักษาสมดุลของโลก และสงครามศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ยังเป็นเกมสำคัญของพวกเขาอีกต่างหากครับ โดยการร่วมมือกันนะครับผมของทั้งคู่เนี่ยก็ยังเช่นในการปิดผนึกความโกลาหลครับ ทั้งราชาปีศาจและก็มหาเทพสูงสุดเนี่ยรวมพลังกันครับผมเพื่อปิดผนึกความโกลาหลไป แล้วก็ในช่วงของสงครามศักดิ์สิทธิ์นะครับผมทั้งราชาปีศาจและก็มหาเทพสูงสุดเนี่ย ต่างก็ลงโทษลูกๆของพวกเขาทั้งคู่นั่นเองครับ แล้วก็ในตอนที่ทั้งสองเนี่ยถูกลูกสาวของเบลลูอินเนี่ยหลอกเข้า ทั้งคู่เนี่ยก็ทำลายเผ่านี้นะครับผมให้ย่อยยับไปเลย นี่เป็นความสัมพันธ์นะครับผมระหว่างศัตรูกัน แต่ว่าถ้าหากมีเป้าหมายเดียวกันเนี่ยก็สามารถร่วมมือกันได้ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่สามนะครับผมก็คือ Meliodas ก็ตัวของ Meliodas เนี่ยก็เป็นลูกเขยของเธอนั่นแหละครับ ก็เพราะว่าลูกสาวของเธอเนี่ยก็ไปชื่นชอบนะครับผมลูกชายของราชาปีศาจก็เลยเป็นลูกเขยนะครับผมของมหาเทพสูงสุดไปนั่นเองครับ โดยตัวของมหาเทพสูงสุดเนี่ยไม่ได้มีความเกลียดชังเป็นพิเศษนะครับผมกับ Meliodas ก็เพราะว่าตัวของมหาเทพสูงสุดเนี่ยคิดว่าเผ่าปีศาจราชาปีศาจอาณาจักรปีศาจรวมถึง Meliodas เนี่ยอยู่ในสถานะที่เท่าเทียมกันครับผมอยู่ในความเกลียดชังระดับเดียวกัน ในช่วงของสงครามศักดิ์สิทธิ์นะครับผมในตอนที่ Elizabeth กับ Meliodas เนี่ยร่วมมือกันนะครับ ในตอนนั้นนะครับผมมหาเทพสูงสุดเนี่ยก็เต็มใจนะครับผมที่จะอดทนอดกลั้นยอมอดทนนะครับผมเพราะว่า Meliodas เนี่ยช่วยเหลือเผ่าเทพธิดานั่นเอง ก็เลยเป็นการยอมให้ไปก่อนนั่นเองครับ แต่สิ่งที่ทำให้ตัวของมหาเทพสูงสุดเนี่ยไม่ชอบ Meliodas เนี่ยก็เพราะว่าตัวของ Meliodas เนี่ยทำให้ลูกสาวของเธอนะครับผมหลงผิดแล้วก็ทำผิดกฎของเหล่าเทพธิดานั่นเอง นี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของมหาเทพสูงสุดเนี่ยไม่ชอบ Meliodas นั่นเองครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวตนที่สี่นะครับผมก็คือความโกลาหลครับ แม้ว่าความสัมพันธ์ของมหาเทพสูงสุดกับผู้สร้างของเธอเนี่ยจะไม่ปรากฏให้เห็น แต่ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับผมว่ามหาเทพสูงสุดเนี่ยเธอกลัวว่าความรักที่ความโกลาหลเนี่ยมอบให้กับเธอหรือว่ามอบให้กับเผ่าเทพธิดาเนี่ยมันจะหายไป ตัวของมหาเทพสูงสุดเนี่ยกลัวขนาดที่ว่าเธอเนี่ย ยินยอมแล้วก็ยินดีนะครับผมที่จะร่วมมือกับราชาปีศาจ แม้จะเป็นศัตรูที่ต่อสู้กันมายาวนานมากๆแต่เพื่อปิดผนึกผู้สร้างของเธอนะครับผมตัวของเธอเนี่ยต้องยอมร่วมมือกับราชาปีศาจเลยนะครับ และสิ่งที่เธอได้มานะครับผมหลังจากปิดผนึกความโกลาหลว่าผู้สร้างของเธอออกไปเนี่ยก็คือ ตัวของมหาเทพสูงสุดเนี่ยได้เป็นที่รู้จักเป็นที่น่าเคารพนับถือในฐานะของตัวตนที่มีอำนาจมากที่สุดในฐานะของความเกรงขามนะครับผมที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกนั่นเองครับ ก็นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของมหาเทพสูงสุดแล้วนะครับผมทั้งข้อมูลประวัติต่างๆรูปร่างบุคลิกภาพพลังเงาความสามารถแล้วก็บวกกับความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นๆด้วยนะครับผม นี่เป็นข้อมูลของมหาเทพสูงสุดทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับ ก็ถ้าหากพูดถึงส่วนเสริมของมหาเทพสูงสุดแล้วเนี่ยผมก็นึกไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะครับ ที่นึกออกเนี่ยก็คือตัวของมหาเทพสูงสุดเนี่ยมีพื้นฐานนะครับผมมาจากเทพเจ้าจากศาสนาคริสต์ โดยตัวของเธอเนี่ยก็อ้างอิงมาจากพระเจ้านะครับผมในพระคัมภีร์ไบเบิลนั่นแหละครับ นี่เป็นส่วนเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับผมเกี่ยวกับมหาเทพสูงสุดเนาะ ข้อมูลในคลิปนี้นะครับผมก็จะหมดเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือว่ามีส่วนตกลงไงเนี่ยผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถเพิ่มเติมข้อมูลที่ผมตกหล่นนะครับผมไว้ภายใต้ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมที่ลงในช่องของ BasSenpai เนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรซีรีส์อะไรนะครับผม ฝากติดตามช่องของ BasSenpai ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ